สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อยู่กับบ่าวหมูอีกแล้ว เอฟ ซี มื้อนี้ออกมาหายิงปลาครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งทางลงบ่าวหมู ยิงถือปลาช่อนครับ เอฟ ซี ครับ ใส่กันน่าจะโลน้อยๆครับผม โอ้ฮ้อน เอฟ ซี อากาศ ฮ้อนบ่พอ บ่าวหมูเบิ่งที่หม่องบ่าวหมูมานั่งมายิง เอ้ยหม่องลงเดียวปลามันดึงขึ้นมาบ่ได้ครับ เอฟ ซี ติดไม้ พูนบ่าวหมูนั่งอยู่เทิงต้นไม้พุ่นครับหม่องงามมัน ต้นกระถินหม่องงามมันแหละครับมันง่ายหน่อยเดมา แล้วก็ยิงซักลงไปตรงๆนี่ครับผม ก็สิประมาณเจ็ดเมตรครับย่างไกล เจ็ดเมตร อ่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งใส่ปลาน้ำกันครับ เอฟ ซี ครับโอ้ยหมองลงไหมอัตคัดเลย เอฟ ซี เลย เอ้ยเบิ่งครับสั้นทีนี้ บ่าวหมูสิดึงเขี้ยยังลงไปเหนียว ซึ่งจะ ต้นไม้อันนี้เถอะครับ มีแต่ต้นไม้ ไอ้ ตายแล้วไหมบ่แม่นเขี้ยสดจักอันไหม โอ้ยยันพา เอฟ ซี แบบหัวสักกระเทียมลงไปกับกล่องมันอยู่ ดึงงาเลยเนาะสิค่อยจนได้อยู่โอ้ เอ้ยเบิ่ง เอฟ ซี เอ้ยโอ้สั่นแฮง เอ้ย ไม้ก็ลำตะโค้งคือเก่าแหละครับผม เอ้ย ปลาตัวนี้ ขึ้นประมาณห้าหกเทียครับ เอฟ ซี มีหอดปลาอีจนหรือว่าปลากระสงนั่นเอง เอฟ ซี ครับขึ้นโตประมาณโลกลัวใหญ่กว่าปลาคอตัวนี้อีกซ้ำบ่หมูบ่ยิ่ง บ่ค่อยนิยมกินกันครับ ปลาอีจนหรือว่าปลากระสง ใส่ละสาย ลีด นั่น เอฟ ซี ปลา นั่นแหละครับเห็นขาวๆอยู่เนี่ยนั่นหางโอ้โหมืนมืนขี้ตมขี้ตม โอ้ตายตาย เฮ้ยนั่นครับหางปลาครับ ปลาบ่อ้วน เอฟ ซี ครับคันปลาอ้วนโอ้โอ้ บ่หมูว่า โลเจ็ดโลแปดนี่ว่ามีครับ เพราะว่าอย่างว่าตีเบิ่งแต่เปิ้นหางกับหูตัว เอฟ ซี พุ่นเปิ้นหางว่าแม่นน้อยๆครับ เนี่ยอยู่ข้างเทิงว่ามันตัวน้อย เอฟ ซี ว่าปลาโลน้อยๆมันแม่นบ่ โอ้ย ปลาจอย เอฟ ซี เอ้ยคันบ่จอยโอ้โอ้โอ้ปลาตัวนี้ มีสองโล คันว่าเกือบ เอ้ยมันเคยแม่นโลน้อยๆปลาประมาณโลครึ่งตัวนี้ขนาดจอยเด้อครับนี่ อาจจะเป็นปลาผู นี่แหละครับไม้ ตอนนี้น้ำบกแห้งแห้ง เอฟ ซี เลยนี่ ไม้ครับ เอ้ย ไม่เคยดึงขึ้นได้ที่ เอฟ ซี ดึงทั้งต้นไม้เนาะมองบ่าวหมูนั่งนะ งามมาละ ยิงลงมาตรงๆปลาตัวนี้เขาขึ้นลงเร็วนะครับผมบ่าวหมูยิงตามสังเกตว่าครับนั่นลูกปืนเขาเขาข้างหลังครับ เขางอนข้างหลังปลาหันลงพอดีบ่าวหมูก็สวนเลยเพราะว่าปลามันขึ้นเร็วลงเร็ว ย่านบ่ได้ยิงครับมันคำ บ่าวหมูก็บ่ฮู้ว่าจะไปเบิ่งไม้ใดอีกซั่นเด้ ย่านบ่ได้ยิง เลยตัดสินใจยิงตามเลยก็โชคดีครับปลาบ่ได้ดิ้นเลยเรียบร้อย เบิ่งที่ละหัวปลาซี่เคยหัวหน่อยครับ เอ้ย คันมันอ้วนเฮ็ดจังไดปลาตัวนี้ กลายกลายเป็นปลาจอยครับปลาผู ปูหื้อแม่ คันว่าเขาไข่ออกแล้วกะบ่ท่านมีลูกนะ เอฟ ซี นี่ เอ้ยงามๆเลย ตายคาทีครับ เออยิ่งกว่าบ่าวหมูใส่อาวุธหนักอีก เอ้ยเจอปืนล่อเข้าไป เอ้ย โอ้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  นี่ขึ้นจังซี่ครับ หันหน้าให้บ่าวหมูจังซี่ปลาที่แรก บัดนี้มันอวยครับ ขึ้นอ้าปั๊บกำลังสิอวยลงปุ๊บบ่าวหมูก็ยิงตามครับมันเลยเข้านี่ เข้าตามศอก ประเด็นคือบัดนี้บ่าวหมูจะเอาลูกปืนออกจังไดบัดตอนนี้ เข้าจุดที่เอาออกยาก เอฟ ซี เฮ้ย เบิ่งทางขึ้นทางลงเบิ่ง ปืนอยู่พุ่น บ่าวหมูเอาปืนลงมาจากต้นไม้ แต่ประเด็นคือบ่าวหมูกับกับปลาเนี่ยจะขึ้นไปลักษณะใด โอ้ยเบิ่งทาง เอฟ ซี ขออนุญาต stop คลิปครับไว้พ้อกันข้างเทิงครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ยว่าจะขึ้นไปเลย เอฟ ซี เลยอยากให้เบิ่งว่าลูกปืนมันสอดมาจังไดครับนี่ สอดออกปากเลย ประเด็นคือบ่าวหมูเหรอครับสิเอาลูกปืนออกจังไดบัดนี้มันเป็นจุดแข็ง โอ้ย โอ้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  ขึ้นยากเด้ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ขันอ้วน เอฟ ซี เอ้ยปลาตัวนี้ เด็ดหลายโอ้ยย่านปลาบ่อนแห้ง เอฟ ซี ขึ้นไปพ้อข้างเทิงครับผมไปเบิ่งข้างเทิง เอาครับ เอฟ ซี ครับปลาหมูขึ้นมาได้เรียบร้อยครับ เออปลาใส่งาม โลหกโลเจ็ดนี่มีนะครับนี่ขันอ้วน อันนี้ปลาไหนอยู่ประมาณโลสาม โลสามถึงโลโลสี่ ประมาณนี้ เบิ่งแสงแดด เอฟ ซี โอ้จ้าแห้ง บ่าวหมูถอดเสื้อนั่งจอปลาด้วยครับนี่ นี่ปองบ่าวหมูเข้าไปครับนี่ เสื้อบ่าวหมูยังอยู่ เอา ฝากไว้คือเก่าเลย เอฟ ซี เวลายังมีหลายบ่าวหมูก็สิค่อยๆหาหม่องจอบหม่องเบิ่งไปเรื่อยครับคันพ้ออีกได้อีกก็สิถ่ายเบิ่งครับติดตามมาต่อ เอา เอฟ ซี ครับแปรสภาพเรียบร้อยเลย เอฟ ซี เป็นปลาเผาปลาย่างไปแล้ว อยู่บ้านนายพราน อายุธครับ มือเฮ็ดขัวหนูก้อยปลาอะไร เอฟ ซี เอ้ย มื้อนี้กินปลาเผานี่ ประมาณโลโลครึ่งไปปลาตัวนี้ตัวปลาหมูยิงกันละ แปรสภาพเรียบร้อย เบิ่งแจวสีสัน น้ำลายใหญ่ แดงเป็นแดง อืม โอ้น้ำลายไหลเลย เอฟ ซี เอ้ย เนาะเห็นในคลิปก็สิน้ำลายไหลคือกันนั่นแหละครับนี่เบิ่งเขา เอ้ย เป็นยังไงพานยังนายพาน
ยัง
ยัง เอฟ ซี ครับบักนาวเพิ่มเติมเว้ยมันใบไร อื้อ อื้อ เออเออแปรสภาพ ต่ำโอมาตั้งห่วมกันเบิ่งอายุ
อืม
ซิมมันจะค้ำเบิ่ง
อืม
ตั้งแล้วก็ซิมมันจะค้ำเบิ่ง
อืม
ให้เชฟเพิ่นซิม เอฟ ซี
อืม
เอ้ย
สิบ่คักโพดบ่
ว้ายก็ต้องซิมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งตัวนะเขาจะได้น้ำลายไหลนำเนาะ
โอ้
อะไร
โอ้บ่แม่นฮ้อนๆอยู่บ่นี่
ฮ้อนๆเด้อ
ของแท้เลยตัวนี้
เออ เอฟ ซี เอ้ย
อืม
เชฟเพิ่น
อืม
คักปันยัง
ฮัก
แปรสภาพแล้วเป็นจังซี่ เอฟ ซี ไปหยุด
หวานอยู่จ้วย
อืม เอา เอฟ ซี ครับตอนกินบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก ให้เบิ่งให้เห็นตอนเฮ็ดนี่ละ สำนี่ละ เอฟ ซี เอ้ยปลาตัวนี้